ไอ้ณวัฒน์ มาว่าผมนะครับบอกว่ามึง แก่กะโหลกกะลาไม่เคารพสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น เฮ้ยผมไม่เคารพตรงไหนวะแต่ผมว่าไอ้ตำรวจผมทำไมผมใช้คำว่าตำรวจผมทั้งๆที่ผมเกษียณมาแล้วก็มันยังทำหน้าที่กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจไงพิจารณาวินัยตำรวจโทษตำรวจอยู่เนี่ย ผมเห็นมันเป็นลูกเป็นหลานไปทำไม่ถูกก็ต้องบอกแล้วคุณณวัฒน์มันรุ่นน้องผมนะคุณจะทำมาหาแดกอะไรก็เรื่องของคุณทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินผมยังไม่ไปเสือกเรื่องของคุณเลย คุณอ่อนกว่าผมมาก้าวร้าวขึ้นมึงมันไม่ดีผมให้เกียรติคุณนะคุณไม่ให้เกียรติผมกูก็ไม่รู้จะให้เกียรติทำอะไรมันไม่เข้าท่า นะครับผมไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อที่จริงไม่น่าจะเรียกคุณนะในเมื่อคุณเรียกผมว่ามึงเนี่ยนะ อย่าไปว่าเลยนะไม่ว่าผู้หญิงจะเป็นทอมผู้ชายจะเป็นกระเทยจะไปเป็นครูบาอาจารย์ผมว่าแม่ในพวกนี้สอนเก่งด้วยนะขอให้เป็นคนดีนะครับเห็นด้วยกับสมรสเท่าเทียมนะครับไม่ต้องไปปิดกั้นนะครับ แต่ผมไม่ได้ว่าคนอื่นเลยนะผมว่าน้องตำรวจนั่นคนเดียวไอ้ที่มีมีอยู่แต่งกันอยู่นี่แม่ก็ชาวบ้านเขาก็เกลียดพออยู่แล้วนะครับหนูไม่แต่งเครื่องแบบผมไม่ว่าเลยนะไอ้อาชีพตำรวจเนี่ยมันต้องไปห้ามชาวบ้านเขาไงเวลาเขาทำผิดกฎหมายต้องไปแนะนำอะไรต้องให้เขาเคารพศรัทธานะนะ เหมือนกับเป็นพระนะฮะมาเนี่ยไม่มีใครแต่งใส่ผ้าเหลืองไปจดทะเบียนสมรสด้วยนะฮะ
สวัสดีครับผม M Kazidech นะครับผมก็กลายเป็นประเด็นเดือดนะครับในกรณีที่ท่านเรวัชนะครับผมมีการออกมาต่อว่านะครับผมเป็นลูกน้องในองค์กรนะครับก็ถือว่ายังเป็นลูกน้องได้อยู่นะครับยังเป็นน้องๆได้อยู่นะครับเพราะว่าท่านเรวัชเองนะครับก็ยังเป็น กรรมการนะครับพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจอยู่นะครับคือท่านก็ออกมามาพูดเนาะก็ออกมาว่านะครับก็เหมือนจะตำหนิหน่อยนะครับแต่ว่า คลิปที่เขานำไปตัดนะครับคลิปที่เขานำไปตัดอ่ะผมผมเป็นยูทูบเบอร์นะครับผมขออนุญาตแบบนำเสนอในมุมมองที่แบบเป็นข้อเท็จจริงในคลิปคลิปนี้นะครับ อ่าครับคือคลิปที่เขานำไปตัดนะครับเขานำไปตัดว่า ท่านเรวัชด่านะครับเหมือนจะเป็นการต่อต้านนะครับการสมรสเท่าเทียมนะครับผมคิดว่าประเด็นมันน่าจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับมันน่าจะอยู่ตรงที่คลิปที่เขานำไปตัดซึ่งผมเองนะครับผมนั่งฟังคลิปต้นฉบับนะครับผมว่าท่านก็ เหมือนจะไม่ได้ต่อต้านนะแต่ว่าท่านท่านเหมือนจะตำหนิไปยังเรื่องเรื่องการใส่เครื่องแบบคือเรื่องการใส่เครื่องแบบเนี่ยท่านไม่ได้ว่าหากไปแต่งงานกันไปนู่นไปนี่กัน อ่าท่านไม่ได้ว่าแต่ประเด็นคือใส่เครื่องแบบแล้วไปจูบหอมกันในที่สาธารณะนะครับซึ่งมันมีเรื่องของวินัยของตำรวจอยู่นะครับมันมีเรื่องวินัยของตำรวจอยู่นะครับเหมือนทุกอาชีพนะครับผมทุกองค์กรนะครับเขาจะมีกฎเกณฑ์ของเขาอยู่นะครับซึ่งอ่าซึ่งประชาชนอาจจะไม่เข้าใจนะครับ ทีเนี้ยผมคิดว่านะครับผมคิดว่า บอสณวัฒน์เองนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าผม ผมก็ชื่นชอบทั้งสองท่านนะครับ แต่ทีนี้นะครับผมคิดว่าบอสณวัฒน์เองนะครับอาจจะเข้าใจผิดเออผมว่าบอสณวัฒน์อาจจะเข้าใจผิดนะครับว่า ท่านเรวัชนะครับมีการไปต่อต้านการสมรสเท่าเทียมหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในข้อความของบอสณวัฒน์นะครับมีการขึ้นมีการขึ้นมึงนะครับเพราะว่าคือผมอะผมเห็นผมก็รู้ว่าเป็นการขึ้นมึงแต่ว่า ในอักษรนะครับจะเป็นการขีดตรงงองูไว้ แล้วก็บอกว่าแก่ล้าหลังหัดเคารพสิทธิมนุษยชน อ่าผมก็เลยเข้าใจว่าบอสณวัฒน์น่าจะเข้าใจผิดนะครับเพราะว่า ท่านเรวัชเองนะครับท่านไม่ได้ต่อต้านการสมรสเท่าเทียมนะครับท่านไม่ได้ต่อต้านการเป็น แอล จี บี ที คิว นะครับท่านสนับสนุนนะครับแต่ว่าคลิปที่เขานำไปตัดนะครับมันทำให้ท่านดูเป็นแบบนี้นะครับเอ่อท่านเรวัชนะครับก็ตำหนิเหมือนกันนะครับใครที่นำคลิปท่านไปตัดนะครับผมเป็นช่องหนึ่งที่นำคลิปท่านเรวัชไปตัด ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ประเด็นนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้โจมตีแล้วก็คลิปท่านเรวัชส่วนใหญ่นะครับผมมักจะตัดเป็นเรื่องเล่าอ่าแล้วก็ให้เครดิตช่องผมไม่เคยตัดคลิปไปโจมตีท่านนะครับแล้วก็ช่วงประเด็นที่มีการพูดถึงเรื่องตำรวจนะครับผมก็ยังออกมาให้ความเห็นนะครับว่าเหมือนท่านเรวัชท่านก็ไม่ได้ไปต่อต้านนะแต่ว่าเหมือนท่านจะไปตำหนิเรื่องเรื่องการแต่งกายของตำรวจนะครับในในกาลเทศะที่อาจจะไม่เหมาะสมแค่นั้นเองผมไม่ได้เข้าข้างนะครับผมพูดข้อเท็จจริงที่ผมแบบฟังอยู่นะครับเพราะว่า อ่าโอเคผมอยากให้ทั้งสองคนนะครับเคลียร์กันด้วยดีนะครับแต่ประเด็นคือตอนนี้ค่อนข้างเดือดนะครับเพราะว่าท่านเรวัชเองนะครับก็สวนกลับไปเดือดเช่นกันนะครับเดือดเช่นกันอ่าท่านเรวัชเองนะครับก็มีการพูดถึงคุณแพรรี่นะครับว่าท่านไม่ได้โกรธเลยนะครับท่านยังชื่นชอบนะครับท่านยังชื่นชมด้วยว่าคุณแพรรี่เป็นคนเก่งและคนน่ารักนะครับส่วนอีกคนนึงนะครับที่ออกมาพูดจาแรงๆใส่ท่านเรวัชนะครับผมเห็นคลิปนะครับแต่ว่าผมคงไม่เอามาเผยแพร่ในช่องนะครับอ่าท่านเรวัชไม่พูดถึงนะครับแต่ว่าท่านเรวัชก็อาจจะอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมไม่ทราบนะครับเพราะว่าท่านก็บอกว่าเสือกัดจะไม่เห่านะครับแล้วก็คลิปนี้ผมว่าค่อนข้างที่จะเดือดเหมือนกันนะครับเอ่อถ้าตั้งใจฟังคลิปดีๆนะครับโดยไม่มีอคตินะครับผมว่าท่านไม่ได้ต่อต้านการสมรสเท่าเทียมนะครับท่านไม่ต่อต้านเพศที่สามนะครับท่านไม่ได้ต่อต้าน แอล จี บี ที คิว นะครับเพียงแต่ว่าท่านตำหนิเพียงเรื่องตำรวจใส่เครื่องแบบกับกาละที่อาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนะครับส่วนคลิปนี้นะครับก็เป็นการโอ้โหเหมือนเป็นการสวนกลับไปยังบอสณวัฒน์ผมอยากให้ทำความเข้าใจกันให้ได้นะครับแล้วก็เคลียร์กันให้ลงตัวผมว่ามันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดกันนะครับโอ้เดี๋ยวเราฟังคลิปจากท่านเรวัชครับผม
ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็คนที่เข้าใจประเด็นที่ เรื่องสมรสเท่าเทียมอ่าผมพูดเรื่องสมรสเท่าเทียมหน่อยนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าเรื่องสมรสเท่าเทียมเลยนะครับผมเห็นด้วย ชายจะแต่งชายหญิงจะแต่งหญิงอะไรนะครับเห็นด้วย นะครับเห็นด้วย นะครับแล้วก็สุขใจเออเขาสมหวังทันทีเขารอมาทั้งชาตินะครับกฎหมายก็รับรองแล้ว ผมไปว่าตำรวจ ว่าตำรวจครับแต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนมันก็ไม่เป็นไรครับจะแต่งไปทั้งสองคนก็ไม่เป็นไร แต่มันมีแต่งไปคนหนึ่งนะครับฝ่ายเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าสาวเขาไม่ได้แต่งนะครับฝ่ายชายแต่งนะครับ <laughs> ฝ่ายชายแต่งนะครับ ก็ ผมว่าตำรวจผมนะ ผมว่าตำรวจผมครับ แล้ว ผมไม่ได้ไปว่า เรื่องสมรสเท่าเทียมเลย แอล จี บี ที คิว อะไรนี่นะครับผมไม่ได้ไปว่าเห็นด้วยนะครับ แล้ว ระเบียบมันมาเนี่ยระเบียบมันมีอยู่ครับท่านท่านมีโทรศัพท์ในมือเนี่ยท่านก็ไปเปิดดูครับ ท่านเปิดในเน็ตดูก็ได้ครับถามว่าข้าราชการตำรวจต้องปฏิบัติตัวอย่างไร นะครับเมื่อแต่งเครื่องแบบนะครับข้อสิบนี่เขาระบุชัดเลย ว่าข้าราชการตำรวจทุกคนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยโดยเคร่งครัดเมื่อแต่งเครื่องแบบ ต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ เช่น ยืนกอดอกก็ห้ามล้วงกระเป๋าก็ห้ามยืนพิง กำแพงก็ห้ามเท้าแขนก็ห้ามเท้าเอวก็ห้าม นั่งไขว่ห้างก็ห้าม เขาเขียนไว้ในวินัยตำรวจเลยนะครับเขียนไว้ชัดเจนเป็นตัวหนังสือเลย ห้าม แสดงกิริยาท่าทางดูหมิ่นหรือเหยียดหยามประชาชนนะครับผมว่าตำรวจ วันนั้นเขาไปจดนี่มันไม่มีปัญหาถ้าเกิดเขาไม่ไปหอมแก้มผมว่านี่คือประเด็นหอมแก้ม นะครับ ผมว่าประเด็นหอมแก้ม นะ เออไอ้ห่าอธิบายก็ไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็ มีคนมาบอกผมว่า ไอ้ณวัฒน์ มาว่าผมนะครับบอกว่ามึงแก่กะโหลกกะลาไม่เคารพสิทธิมนุษยชนของผู้อื่น เฮ้ยผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่เคารพตรงไหนวะ ผมไม่ได้ไปว่าคู่อื่นเขาไปจดกันกี่คู่แล้ว นะแต่ผมว่าไอ้ตำรวจผม ทำไมผมใช้คำว่าตำรวจผม ทั้งๆที่ผมเกษียณมาแล้วเกิดมันยังทำหน้าที่กรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจไงพิจารณาวินัยตำรวจโทษตำรวจอยู่เนี่ย ผมเห็นมันเป็นลูกเป็นหลานไปทำไม่ถูกก็ต้องบอก ก็ต้องบอกว่ามึงไปทำทำหาอะไรวะ นะครับ เปิดเน็ตดูซิว่า ตำรวจเขาเวลาแต่งเครื่องแบบเขาบังคับยังไง นะครับ เขาบังคับยังไงผมว่า ผมว่าเขา แล้วคุณณวัฒน์มันรุ่นน้องผมนะคุณจะทำมาหาแดกอะไรก็เรื่องของคุณทางคนคนเดินทางหมาหมาเดิน ผมยังไม่ไปเสือกเรื่องของคุณเลย ผมไม่ได้ไปว่าไอ้แจน แอล จี บี ที คิว อะไรนั่นนะ เออ คุณอ่อนกว่าผมมาก้าวร้าวขึ้นมึง มันไม่ดี นะครับ ผมให้เกียรติคุณนะคุณไม่ให้เกียรติผมกูก็ไม่รู้จะให้เกียรติทำอะไร นะ คนเรามันต้องมีกฎระเบียบวินัย นางงามคุณคุณยังบอกเลยว่าเฮ้ยไปเปิดพุงมันไม่เหมาะสมเอ้า ทีลูกน้องคุณคุณบอกไม่เหมาะสมไอ้นี่ระเบียบเขาเขียนชัดเจน ไม่ได้ใช้ดุลพินิจระเบียบเขาเขียนชัดเจนคนเป็นตำรวจไม่ไปอ่านแล้ว หรือครูบาอาจารย์สอนแล้วไม่จำนั่งหลับ เขาเขียนชัดเจน นะครับเขียนชัดเจนเลยครับ ท่านเปิดเลยครับไม่ต้องไปเปิดกฎมงกฎหมายแล้วก็ถามในเน็ตนะตำรวจต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อแต่งเครื่องแบบ เขาบอกว่า ข้อสิบ ข้าราชการตำรวจทุกคนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยโดยเคร่งครัดเมื่อแต่งเครื่องแบบต้องแต่งกายให้เรียบร้อยหลีกเลี่ยงการแสดงกิริยาท่าทางไม่เหมาะสมในที่สาธารณะ นะครับในที่สาธารณะ เขายกตัวอย่างด้วยกลัวจะไม่เข้าใจเช่นยืนกอดอก เดี๋ยวเขาว่าตำรวจแอกนะครับยืนกอดอกก็ไม่ได้นะครับล้วงกระเป๋าก็ไม่ได้ยืนเท้าเอวพิงแขนพิงขา ขากเสลดยังไม่ได้เลย จะถุยน้ำลายอย่างเงี้ยไม่ได้ท่านให้นางงามท่านแต่งตัวสวยๆแล้วลองขากแล้วถุยอย่างนี้ไหม นะครับ เพราะนั้นท่านจะมาเสือกเรื่องของคนอื่นผมว่าลูกน้องผม หาเรื่อง นะครับ ผมก็ว่าคุณเนี่ย ทำท่าจะดีแล้วนะ จะไปช่วย หรือฟื้นคดีคุณแตงโมไอ้ห่าแต่ขนนางงามไปแสดง จัดประกวดนางงามบนเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาหรือเปล่าวะ นะครับ คุณมีเจตนาแอบแฝงหรือเปล่าจะช่วยจริงหรือเปล่าวะ นะครับช่วยจริงหรือจะโปรโมท นางงามคุณนะ เออคนอื่นเขายังไม่ก้าวล่วงเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ธรรมดาแต่คุณนี่มันมันคุณอ่อนกว่าผมนะ ไอเด็กดำเนิน มาขึ้นมึงนะ มันไม่เข้าท่า นะครับผมไม่รู้ว่าจะใช้ชื่อที่จริงไม่น่าจะเรียกคุณนะในเมื่อคุณเรียกผมว่ามึงเนี่ยนะ นะครับ จะเรียกนายก็ เดี๋ยวจะโกรธผมอีกว่าไปเรียกนาย นะครับ อย่าอย่าอย่าลามปามนะอย่าลามปามนะครับทางคนคนเดินทางหมาหมาเดินจำไว้นะครับ จำไว้ คุณเป็นคนมีชื่อเสียงคุณรวยกว่าผมถึงผมจะจนก็ตามนะครับผมไม่ได้มีชื่อเสียงแบบคุณนะครับ นะครับ ผมไม่ได้มีชื่อเสียงดังโด่งดังแบบคุณนะครับ แต่ผมไม่เคยทำมาหากินกับ เรือนร่าง เขาน่าสงสารทั้งนั้นแหละนางงามเขาก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น นะครับ อยากเด่นอยากดังหาเงินให้ครอบครัวนะครับ ผมไม่ได้ไปว่าสมรสเท่าเทียม แอล จี บี ที คิว อะไรเลยนะครับ ผมว่าตำรวจผม ถ้าผมไม่พูดออกสื่อมันก็สองแสนกว่าคน ทำหนังสือไปมันก็ไม่ได้อ่านกันผมพูดตรงเนี้ยฟังไปมันจะได้ไม่กล้าทำอย่างนี้อีก และท่านนึกภาพดูนะ ผมนั่งประชุม เอาอย่างนี้ดีกว่าตำรวจเนี่ยเขารับชายไทย ชายไทยร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงต้องดึงข้อดันพื้นต้องซิทอัพต้องวิ่งต้องว่ายน้ำเป็นอาชีพเฉพาะ อาชีพเฉพาะที่เขาจะเอามาปราบปรามโจรผู้ร้าย และเวลาฝึกอบรมเนี่ย เหมือนผมฝึกอบรมนายตำรวจเนี่ย ร้อยห้าสิบกว่าคนมันนอนเรียงกันเป็นแถวหมด นะครับเวลาอาบน้ำแม่งแก้ผ้ากันทั้งนั้นแหละ และมีไอ้นี่แฝงตัวมาเนี่ยทั้งทั้งที่มันเป็นผู้ชายอ่ะ แม่งก็จ้องดูแต่ของคนอื่นแหละน้ำตัวเองก็ไม่ได้อาบอ่ะเพราะทุกคนแก้ผ้าหมดเขาให้อาบน้ำห้านาทีให้เสร็จ มันไม่มีเวลาจะไปใส่ผ้าขาวม้าแก้ผ้าทุกคน นะครับ แก้ผ้าทุกคน เออผมสั่งสอนลูกน้องสั่งสอนเด็กผมเนี่ย ไปหนักหัวพ่อเหรอ มันไม่เข้าท่าเลยอ่ะผมไม่อยากจะยุ่งอ่ะไปคุยเรื่องอื่นดีกว่าโมโหนะครับ อธิบายไปก็ไม่เข้าใจ ไอ้ห่า กูว่ามึงมาเกาะกระแสมากกว่าเกาะแม่นทุกเรื่อง นะครับ ไม่ได้คุณจะดังยังไงคุณจะรวยยังไงเนี่ยอย่า อย่ามานะครับ ไอ้ทนายอีกคนหนึ่งนะครับ ผมไม่เคยเสือกเรื่องของคุณนะ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนดีนะ นะครับ ไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนดีนะ ผมนักสืบ เสือก สองครั้งแล้วนะหงุดหงิดนะ กับมึงเนี่ย นะครับ ผมไม่เครียดครับ มานะครับ ใครบอกรถทัวร์จะลงนะกูจะได้เก็บค่าจอดคันละสิบบาท ผมไม่ได้นั่นครับมาเนี่ย มา ไม่ได้อ่าน ใครจะลงอะไรต่ออะไรไม่ได้อ่านครับก็ขอบคุณนะครับมีคนส่งข่าวให้นะครับมีคนส่งข่าวให้หลายๆท่านเนี่ยช่วยชี้แจงทำ TikTok ชี้แจงทำ YouTube ชี้แจงมันไม่ฟังแล้วครับ และไอ้คนตัดเนี่ย เวลาผมพูดเนี่ย ตัดตัด ไอ้ห่าแม่งต้องฟ้องละเมิดซะละมั้ง คุณเอาของผมไปตัดลงเนี่ย พูดก็ไม่ครบประเด็น นะครับพูดก็ไม่ครบประเด็นนะครับ แล้วถ้ามันแต่งตัวมาเนี่ยเป็นสายตรวจไปสองคนผู้ชายเป็นสายตรวจไปสองคนนะพอจอดรถแม่งก็หอมแก้มกันข้างถนนเลยเนี่ย ชาวบ้านเขาจะคิดยังไงอ่ะนี่ไงเขาถึงต้องเขียนวินัยบังคับเขาไงวะ นะครับ เขาต้องเขียนวินัยบังคับไว้ไงว่าจะแต่งตัวนี่มันจะควรปฏิบัติตัวอย่างไงปฏิบัติตนยังไง นะครับ มันไม่ได้ครับแต่ถ้าจะไปหอมในบ้านอะไรอย่างนี้มันก็ไม่เป็นไรแล้วครับ นะครับแต่ท่านก็ไปแถอีกที่ตำรวจแต่งเครื่องแบบไปรีดไถโอ้โหนั่นแม่งตำรวจชั่วไปรีดไถเขาว่ามันไม่ต้องแต่งเครื่องแบบมันก็ชั่ว เขาก็ไล่ออกไป สองพัน กว่าคน สองพัน กว่าคนนะครับ ลูกสามคนห้าคนเนี่ยยังมีดีมีเลวเลยบางคนติดยาบางคนเกเรบางคนแม่ไม่เรียนหนังสือตำรวจแม่น สองแสนสามหมื่น คน มันก็มีชั่วบ้างฮะหรือบ้านท่านไม่มีญาติพี่น้องชั่วเลยแล้ว นะครับ มันก็มีธรรมดาครับในสังคมทุกวงการน่ะ ถ้าเขาแต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนเฉยๆผมจะไม่ว่าเลย เสือกไปหอม นะครับเสือกไปหอมแก้มกันเออมึงโชว์กูรู้ว่ามึงสมหวังในชีวิตจดทะเบียนเนี่ยมันก็เหมือนงานแต่งงานนะครับ เขาภูมิใจนะครับแต่เสือกไปหอม ไอ้ส้น มันน่าเกลียดครับ และผู้บังคับบัญชาเนี่ยเฉยเมยไม่ได้นะโทษมันไม่ได้ร้ายแรงไม่ใช่ผิดวินัยร้ายแรงอะไรแล้วครับ มันต้องว่ากล่าวตักเตือนกันเรียกมาอบรมกันอะไรกันนะครับ ต้องเรียกมาอบรมมันมีโทษตำรวจเนี่ยมันมีตั้งแต่ ภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรม กักบริเวณกักขัง ตัดเงินเดือนนะครับ โทษมันไม่ได้ร้ายแรงอันเนี้ยมันไม่ต้องถึงมือผมแล้วครับเรื่องเล็กๆผิดวินัยไม่ร้ายแรงครับผู้บังคับบัญชาต้องเรียกต้องเรียกมา ต้องเรียกมา สอนครับต้องเรียกมาสอนว่าอย่าไปปฏิบัติอย่างนี้อีกนะครับ ไอ้อันนี้ครับ เวลาจะแต่งงานนะ ตำรวจแต่งเครื่องแบบเนี่ยเวลางานแต่งงานเนี่ยนะครับ คุณแต่งไปเลย นะครับจะแต่งชุดถ้าชั้นประทวนเขาจะแต่ง สีกากี นายตำรวจเขาจะแต่งชุดขาวถ้าเป็นจ่าบางทีก็ใส่ชุดขาวนะครับแต่เดี๋ยวนี้ในทรงในสิบมันก็ใส่ชุดคงชุดขาวกันแล้วนะชีวิตหนึ่งเขาก็สมหวัง แม้แต่ว่าคุณจะสมรสชายกับชายคุณจะแต่งก็ได้ นะครับผู้ชายเป็นนั่นก็แต่งก็ได้นะครับถ้าเป็นนายตำรวจก็ลอดซุ้มกระบี่ก็เอาเลยนะครับในพิธีแต่งงานนะครับมันเป็นที่ ที่เขาจัดขึ้นสำหรับพวกคุณโดยเฉพาะ ไม่ใช่ที่สาธารณะที่ไปออกสื่อมวลชน นะครับ หนูไปเปิดศึกษาระเบียบดูเถอะลูกผมไม่ได้โกรธได้เกลียดมึงหรอกนะ นะครับ นิสัยผมก็อย่างเงี้ยด่าๆว่าๆสอนๆไปอย่างเงี้ยนะครับ นะ ไม่ใช่สัญญาบัตรไปลอดซุ้มกระบี่ไม่ได้ครับที่จริงประเพณีลอดซุ้มกระบี่เนี่ย <coughs> เขามาจัดกันผมเองก็อคตินะ แต่ว่า เขานิยมกันจนเป็น เรียกว่ายึดถือปฏิบัติกันมาแล้วไอ้ลอดซุ้มกระบี่เนี่ย นะครับแต่ผมเนี่ยไม่เห็นด้วยกับเอากระบี่ เอากระบี่ไปตัดเค้กนะครับกระบี่พระราชทานนะครับ อย่าเสือกเอาไปตัดเค้กนะครับตัดเค้กเนี่ย ต้องเอาของโรงแรมมีดของโรงแรมตัดนะครับหรือโรงแรมจะไปทำกระบี่เลียนแบบมาอย่าเสือกเอากระบี่พระราชทานที่ห้อยอยู่กับเอวเนี่ยไปตัดเค้กนะผิดนะนะครับ ไม่ถูกกาลเทศะนะครับ มีคนมีมีอีกคนครับ ผมไม่พูดถึงเลย นะครับผมรู้มันลงคลิปแล้วก็พูดแรงนะครับพูดแรงนะครับพูดแรง พูดแรงครับพูดแรง พูดบอกไอ้แก่เดี๋ยวก็ตายโหงตายห่าแล้วมึงอะนะครับ ท่านคิดเลยว่าคนแก่จะตายก่อนคนหนุ่ม คนหนุ่มอาจจะตายก่อนคนแก่ก็ได้ นะครับผมรู้ครับขอบคุณที่ เอฟ ซี บอกนะครับผมไม่พูดถึงเลย ไม่เอ่ยถึงเขาเลย นะครับไม่เอ่ยถึงเขาเลยนะครับ ไม่เอ่ยถึงเขาเลย ไอ้ที่ผมว่าว่าไปเนี่ยทั้งคุณณวัฒน์หรือจะเป็น ไอ้ทนายอะไรเนี่ยนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ พูดไปแต่อีกคนผมไม่พูดถึงเลยนะครับผมจะดำเนินการตามที่ผมเห็นเหมาะสมเองดีกว่านะครับไม่พูดถึง หมากัดไม่เห่า นะครับหมากัด จะไม่เห่า นะครับ คือผมแก่ผมก็ยอมรับผมเจ็ดสิบแล้วนะครับแต่มาพูดไอ้แก่แม่นจะตายวันพรุ่งนี้วันมะรืนนะครับ <laughs> แล้วมึงคิดเหรือว่าคนหนุ่มมันจะ ไม่ตายก่อนคนแก่นะครับเออผมไม่พูดถึงเลยผมรู้ว่าเป็นใครครับ นะครับ ผมรู้ว่าเป็นใครนะครับ คือเจตนาเขาไม่มีอะไรแล้วครับอยากด่า คลิปนี้จะต้องได้ล้านไลค์ <laughs> ออกมาด่าเรวัชได้ล้านไลค์เดี๋ยวหนูก็รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มลูกนะครับเดี๋ยวหนูก็รู้ว่าคุ้มไม่คุ้มนะครับ ผมรับรองว่าไม่คุ้มครับนะฮะ ผมรับรองว่าไม่คุ้มนะครับ คือเด็กครับเด็ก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 อายุเด็กครับ ผมไม่บอกดีกว่านะครับผมไม่บอกนะครับผมไม่บอกนะครับแต่ว่าผมรู้ครับ นะฮะ และอย่างผมนี่เช็คไม่ยากเลยนะครับ ไม่ยากเลยผมไม่ลดตัวลงไปกัดกับหมาแล้วครับนะฮะไม่ลดตัวลงไปกัดกับหมาแล้วครับนะฮะ เขามีเรื่องมีราวกับคนเยอะด่าเขาไว้เยอะนะครับไอ้แพรรี่นี่ผมไม่โกรธมันนะ ไอ้แพรรี่นี่ผมไม่โกรธมันนะ นะครับ แพรรี่โดยส่วนตัวผมไม่โกรธมันนะ ไอ้แพรรี่เนี่ย คือแพรรี่นี่มันเก่งนะ มันเป็นนาคหลวงได้ เณรน่ะคือยังเป็นเณรอยู่และสอบได้เปรียญเก้าเนี่ยผมชื่นชมมันด้วยนะ นะครับ แล้วพอออกมาเขาไปบวชรู้ว่าจิตใจเขา เป็นผู้หญิงเขาก็สึกมาแต่งผู้หญิงนะผมชื่นชมด้วยนะผมเห็นนี่ผมยังเมตตาเป็นลูกเป็นหลานนะแพรรี่อ่ะนะครับ แล้วเขาไม่ได้ไปก้าวล่วงขึ้นมึงขึ้นกูอย่างนี้นะครับ ผม ผมไม่โกรธมันนะแพรรี่เนี่ย เห็นแล้วผมก็น่ารักครับมานะครับน่ารักนะครับ ไอ้คนที่ว่าด่าผมว่าไอ้แก่จะตายจะเตยอะไรเนี่ยนะผมไม่พูดถึงเขาเลยเขาไม่มีสิทธิ์มาขอโทษผมนะครับเพราะผมไม่รู้ว่าเป็นใคร ที่จริงเหนื่อยนะวันเนี้ย จะไม่ออกมาพูดมาไลฟ์ก็เดี๋ยวว่าโอ้โห รถทัวร์ลงแล้วเงียบไปเลยนะครับไม่เงียบแล้วครับโอ้โหกูก็มีธุระอื่นกูบ้างนะครับมาเนี่ยนะ รู้ว่าใครครับรู้รู้ว่าใครครับ เช็คแป๊บเดียวก็รู้แล้วครับ ตอนนี้อยู่จุดไหนรู้แล้วครับแต่ผมไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าไปข่มไปขู่ไปอะไรอย่างนั้นนะครับ <laughs> นะครับ ผมไม่ได้ไปหนักหัวกระบาลคุณเลยนะ นะครับผมอบรมสั่งสอนตำรวจผมนะ นะครับ แต่ว่าพอมันเป็นกระแสไง ไอ้คนไปตัดคลิปเนี่ยก็คิดว่าผมไปต่อต้าน ไอ้ แอล จี บี ที คิว อะไรซึ่งผมไม่ได้ต่อต้านเลยนะผมสนับสนุนเห็นด้วยนะ ไม่ใช่เพิ่งจะเสือกมาเห็นด้วยตอนเขาออกกฎหมายนะเห็นด้วยมานานแล้ว ตั้งแต่ตั้งแต่ปีพอศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองแล้ว เพื่อนผมเนี่ยเขาก็เป็นตำรวจเป็นผู้หญิงครับ กลางวันแต่งเครื่องแบบเขาก็วางมาดดีนะครับกลางคืนมันก็แต่งผู้หญิงไปเที่ยว ฟังเพลงฟังเพลงนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อเขานะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผมสนิทโดยเฉพาะถ้าเกิดน้องผู้หญิงที่เป็นทอมเนี่ยแม่มันทำงานดีหัวมันเร็วมันเก่งนะครับ ผมไม่ได้ไปรังเกียจเลยนะครับไปรังเกียจเลย แต่ว่าเด็กๆนะ ไอ้ผู้ชายเป็นจ่า อีกคนเป็นนายสิบมันมันก็ต้องสอนครับมาอย่างเงี้ยนะครับ สังคมตำรวจมันก็อย่างเงี้ยครับถ้าไม่ไม่ไม่สอนนี่มันมันมีปืนในมือไงมันมีปืนในมือไงโอ้ยผมตามใจเลยนะลูกผมเนี่ยจะมีเมียเป็นกระทงกระเทยอะไรแล้วแต่เขาเลยครับ ความสุขชีวิตเขาเอาเลยครับ นะครับ ลูกหลานใครจะเป็นทอมเป็นเทอมอะไรแล้วแต่เลยอะไรเป็นความสุขหนูทำไปลูกแต่ว่า ถ้าแต่งเครื่องแบบ จะเป็นทหารนะถ้าเป็นข้าราชการอื่นเขาไม่ซีเรียสกันนะ เป็นข้าราชการอื่นเขาไม่ซีเรียสกันนะครับมันไม่ได้มีพกอาวุธ ผมเป็นผู้บัญชาการแล้วไปยืนทำท่าบิดซ้ายบิดขวามันก็ไม่เหมาะไม่ควร เหมือนลิเกแสดงออกนะครับต้องให้มันสมบทสมบาทนะครับ เดี๋ยวนี้เขายอมรับกันครับผู้หญิงนะยิ่งผู้หญิงนะเมื่อก่อนผู้หญิงเป็นปลัดอำเภอยังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้ผู้หญิงเป็นนายอำเภอเป็นผู้ว่าผมก็ยังเอ๊ะผู้หญิงเป็นนายอำเภอคำว่านายมันคือผู้ชายนะครับน่าจะเป็นนางอำเภอนะครับ <laughs> เราก็แซวๆกันอย่างนั้นนะครับ ไอ้คนที่ไปตัดคลิปผมไปลงเนี่ยนะแล้วก็ไปพาดหัวข่าวสะดุดันเลยเนี่ยนะ จะต้องเล่นงานสักทีแล้วนะไปพาดหัวข่าวสะดุดันเลยนะครับโอ้ยคุณอย่าเอาเรื่องรีดไถ กับเรื่องใส่เครื่องแบบ คนมันจะชั่วจะใส่เครื่องแบบไม่ใส่เครื่องแบบมันก็ชั่ว แล้วมันไปไถเงินเขานี่นะครับ มันผิดหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าอยู่แล้วมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งสี่เก้าติดคุกติดตารางครับไม่ใช่ชั่วเฉยๆติดคุกติดตารางครับเขาไปไถเงินท่านสิบบาทร้อยบาทเนี่ยนะครับ ไปแจ้งความดำเนินคดีเลยครับ มันแยกกันครับแยกกันกับไอ้น้องที่ไปหอมแก้มกันเนี่ยนั่นคือผิด วินัยผิดวินัยครับซึ่งเขาเขียนไว้ชัดเจนไงนะครับผมว่าน้องเขาคงไม่รู้มากกว่าและด้วยอารมณ์ดีใจไงล่มอารมณ์ดีใจนะครับเขาสมหวัง เขาได้จดทะเบียนถูกต้องก็เลย ผมว่าคงเผลอเผลอไปหอมเข้าอะไรเข้าอย่างเงี้ยนะครับเขาดีใจอะฮะ แต่งเครื่องแบบนี่หอมเมียตัวเองยังไม่ได้เลย นะครับ ชาวบ้านเขาไม่รู้ไงนะครับ มันไม่ใช่เครื่องแบบเทวดานะครับตำรวจชั่วมันก็มีเยอะนะครับมาเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบผมว่าน้องเขาคงดีใจมากกว่า น้องเขาคงดีใจมากกว่านะครับ แพรรี่โพสต์ขอบคุณคุณอาในแอปฟ้าใช่ไหมผมไม่ได้เล่นแอปฟ้าเลยแต่ว่า ส่วนตัวจริงๆผมเมตตาเขานะ เมตตานะแพรรี่เนี่ยนะครับคือผมเมตตาครับเมตตาอาจารย์เบียร์อย่างเงี้ยไอ้แพรรี่อย่างเงี้ย แล้วก็ ไอ้หมอลักยิ้มอย่างเงี้ยนะครับผมจะเมตตานะครับ นะครับแต่ไอ้กวนตีนนี่ก็ผมก็บอกกวนผมเป็นคนตรงๆครับมาเนี่ยไม่ชอบนี่ผมไม่กระแดะไปชมนะครับมาเนี่ยนะครับ คือความรู้ความสามารถเขาดีแล้วผมก็ชื่นชมนะแพรรี่เนี่ยเขาศึกมาเขาแต่งสวยเลย ภาวนาอยู่เนี่ยว่าให้ได้กับอาจารย์เบียร์เนี่ยนะครับ <laughs> อาจารย์เบียร์จะได้เก่งนะครับซึม ไปสอนอาจารย์เบียร์ใกล้ชิดเลยนะครับเผื่ออาจารย์เบียร์มันจะได้ปรริญญาเก้าประโยคกับเขา <laughs> เห็นน่ารักดีนะครับ น่ารักดีใครไปตัดคลิปก็ไม่รู้ครับมาเนี่ยนะฮะ <laughs> น่ารักดีนะครับ